มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจอห์น บทที่สิบสี่ ข้อที่หก ถึงข้อที่สิบสี่ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสตอบโทมัสว่า เราเป็นหนทางความจริงและชีวิต ไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเรา ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเรา ท่านก็รู้จักพระบิดาของเราด้วย บัดนี้ ท่านก็รู้จักพระบิดาและเห็นพระองค์แล้ว ฟิลิป ทูลว่า พระเจ้าข้า โปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิดเท่านี้ก็พอแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า ฟิลิปเอ๋ย เราอยู่กับท่านมานานเพียงนี้แล้ว ท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ ผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระบิดาด้วย ท่านพูดได้อย่างไรว่าโปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิด ท่านไม่เชื่อหรือว่า เราดำรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาทรงดำรงอยู่ในเรา วาจาที่เราบอกกับท่านทั้งหลายนี้ เราไม่ได้พูดตามใจของเรา แต่พระบิดาผู้สถิตในเราทรงกระทำกิจการของพระองค์ ท่านทั้งหลาย จงเชื่อเราเถิดว่า เราดำรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาก็ทรงดำรงอยู่ในเรา หรืออย่างน้อย ท่านทั้งหลายจงเชื่อเพราะกิจการเหล่านี้เถิด เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่เชื่อในเรา ก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ด้วย และจะทำกิจการที่ใหญ่กว่านั้นอีก เพราะ เรากำลังจะไปเฝ้าพระบิดา สิ่งที่ท่านทั้งหลายขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น เพื่อพระบิดา จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ในพระบุตร ถ้าท่านทั้งหลายขอสิ่งใดในนามของเรา เรา จะทำให้ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่เชื่อในเรา ก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ด้วย และจะทำกิจการที่ใหญ่กว่านั้นอีก เราเป็นหนทางความจริงและชีวิต ไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเรา ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเรา ท่านก็รู้จักพระบิดาของเราด้วย คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสาร โดย ท่านนักบุญจรวันนี้ ทำให้เราได้ทราบว่า วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์นั้นได้ตรัสกับบรรดาอัครสาวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ตรัสตอบโทมัสว่าพระองค์ เป็นหนทางความจริงและชีวิต เป็นหนทางเดียว สู่ พระเจ้าพระบิดา บางท่านอาจจะมีข้อ แย้งว่า ความคิดนี้แคบไป ในความเป็นจริงแล้วความคิดนี้ คำตรัสนี้กว้างมากครับ เพราะหนทางนี้เปิดสำหรับทุกคนในโลก ถ้าโลกนี้เลือกที่จะยอมรับพระองค์ แทนที่จะกังวลว่าการมีทางเดียวนั้นฟังดูจำกัดเหลือเกิน เราก็ควรที่จะพูด พูดว่าขอบพระคุณพระองค์ ที่ทรงประทานหนทาง ที่มั่นคง แน่นอน นิรันดรให้เราได้ก้าวเดินไปหาพระองค์ คุณผู้ฟังครับ พระเยซูเจ้าวันนี้พระองค์ตรัสว่า ทรงเป็นหนทางความจริงและชีวิต ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็น หนทางความจริงสู่ชีวิต พระองค์ก็เป็นหนทางสู่พระบิดา ในฐานะที่พระองค์เป็นหนทางเป็นทางนั้น ก็เป็นหนทาง สู่พระบิดาสู่พระเจ้า ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นความจริง พระองค์ก็ทรงเป็นความจริงของพระสัญญาทุกอย่างที่พระเจ้า ทรงมีต่อมนุษยชาติ ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นชีวิต พระองค์ทรงรวมชีวิตของพระเจ้าเข้ากับชีวิตของเรา ตั้งแต่วันนี้ และ สืบไปเป็นนิจนิรันดร์ ไม่มีใครไปเฝ้าพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเรา พระองค์ทรงเป็นทั้งหนทาง ทั้งความจริงและชีวิตด้วยประการฉะนี้ พระเจ้าข้า โปรดทำให้พวกเราได้เห็นพระบิดาเถิด เท่านี้ก็พอแล้ว นี่คือ คำทูลขอจากฟิลิป วันนี้พระเยซูเจ้าอธิบายแก่ฟิลิปผู้อยากเห็นพระบิดาว่า เมื่อรู้จักกับพระเยซูเจ้าก็เท่ากับรู้จักพระบิดา การแสวงหาพระเจ้าแสวงหาสัจจะและความจริงจะสิ้นสุดลง เมื่อเราพบกับพระคริสต์เจ้า ท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ ผู้ที่เห็นเราก็เห็นพระบิดาด้วย เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่เชื่อในเรา ก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ และจะทำกิจการใหญ่กว่านั้นอีก คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ไม่ได้ บอกบรรดาอัครสาวก ว่าจะทำการอัศจรรย์ที่ น่าพิศวงยิ่งกว่าการที่ทำให้คนตายกลับเป็นขึ้นมาจากความตายกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง การทำให้คนตายกลับเป็นขึ้นมากลับมีชีวิตอีกครั้งเป็นการทำอัศจรรย์ที่น่าพิศวงที่สุดแล้ว แต่วันนี้ พระองค์ทรงหมายความว่าบรรดาอัครสาวกที่ทำงานโดยอำนาจของพระจิตเจ้าเพื่อประกาศข่าวดี เพื่อประกาศพระวาจาของพระองค์ไปทั่วปาเลสไตน์และทั่วโลก วันนี้พระเยซูเจ้าจึงตรัส ตรัสว่า เราสามารถขออะไรก็ได้ เราต้องจำไว้นะครับว่าการขอของเราต้องขอในนามของพระองค์ นั่นก็หมายถึงว่าขอตามที่พระองค์พอพระทัย คำขอของเราจะสอดคล้องกับสิ่งที่พระองค์ พอพระทัย และเรา ไม่สามารถใช้พระนามของพระองค์ เหมือนคาถาวิเศษเพื่อตอบสนองความต้องการที่เห็นแก่ตัวของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราติดตามพระเยซูเจ้า ติดตามพระองค์ การแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์สำหรับชีวิตเราอย่างจริงใจ คำขอของเราก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่พระองค์ต้องการ และพระองค์ จะทรงประทานให้เรา ผู้ที่เชื่อในเรา ก็จะทำกิจการที่เรากำลังทำอยู่ และจะทำกิจการ ที่ใหญ่กว่านั้นอีก นี่คือคำสัญญาของพระเยซูเจ้าที่ตรัสกับเราวันนี้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวัน ทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ